สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมช่างเคนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูเทคนิคการปูกระเบื้องห้องน้ำกันนะครับ หลังจากที่เราตรวจดิ่งตรวจฉากตรวจระดับกับทีมงานช่างด้วยเลเซอร์แล้วนะครับ เราก็จะตรวจสอบระบบน้ำดีน้ำเสียที่ช่างติดตั้งกันนะครับผม จากนั้นเราก็จะอัดแรงดันเข้าไปที่ท่อน้ำดีด้วยแรงดัน 5 บาร์กันครับเพื่อนๆ เพื่อดูการรั่วซึมของน้ำก่อนปูกระเบื้องครับ มาถึงเทคนิคการปูกระเบื้องผนังห้องน้ำให้สวยงามแล้วนะครับ
Okay.
ผมก็จะบังคับให้ช่างทุกชุดปูด้วยปูนกาวนะครับ แล้วก็ใช้ตัวจัดกระเบื้องทุกแผ่นผลงานที่ได้ออกมาก็จะสวยร่องยาแนวเสมอกันทุกแผ่น
Okay.
และทั้งสีมุมของแผ่นกระเบื้องก็จะเรียบเนียนเสมอกันครับ และก่อนที่ช่างจะปูกระเบื้องพื้นห้องน้ำนะครับ ผมก็จะให้ช่างทำกันซึมก่อนนะครับ2รอบ และให้ทากันซึมไปที่ผนังวัดขึ้นมาจากพื้นอย่างน้อย 20 เซน จากนั้นจะขังน้ำเป็นเวลา 3 คืน เพื่อให้มั่นใจว่าไม่มีน้ำรั่วซึมที่พื้นห้องน้ำถึงจะอนุมัติให้ช่างปูกระเบื้องพื้นห้องน้ำได้ ส่วนความลาดเอียงของพื้นห้องน้ำนั้น ผมจะให้ใช้อยู่ที่1:200 นั่นหมายความว่าถ้าพื้นยาว 2 เมตร ความลาดเอียงของพื้นจะต่างระดับกันอยู่ที่1เซนติเมตรตามค่ามาตรฐานของงานวิศวกรรมเพียงแค่เราใส่ใจตรวจสอบตามนี้
Okay.
งานของลูกค้าของเราก็จะได้คุณภาพตามมาตรฐานวิศวกรรม ท่านใดที่กำลังจะสร้างบ้านโทรเข้ามาปรึกษาเราได้ที่เบอร์ที่ผมให้ไว้ด้านล่างนี้ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ